เอาเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรซาลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ขอความสันติสุข ความจำเริญ และความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับสู่รายการประเด็นสนทนาครับ ประเด็นสนทนาวันนี้ เรามาอยู่ในช่วงของเดือนซะบาน มีประเด็นปัญหาที่จะต้องให้ท่านอาจารย์กอเซม ได้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ วัน นิสฟูซาบาน ขณะนี้ท่านอาจารย์กอเซมมุฮัมมัดอาลีพร้อมแล้วนะครับขอเชิญพบกับท่านอาจารย์กอเซมเลยครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความจำเริญความเมตตากรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประสบแด่ท่าน ผู้ฟังและท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับครับท่านอิหม่ามครับเอ่อเรามีประเด็นปัญหา อะไรบ้างครับที่จะมาพูดคุยกันในช่วงของรายการนี้ครับ
ครับอาจารย์ครับในช่วงนี้เรามาอยู่ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนซะบาน
ครับ
นี่ในเดือนซะบานเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งหรือค่ำคืนหนึ่ง นั่นก็คือ ค่ำที่เรียกกันว่านิสฟูซะบาน
ครับ
เมื่อถึงวันนั้นเนี่ย บรรดาพี่น้องมุสลิม จำนวนมากทีเดียวจะมาร่วมกัน ประกอบอิบาดะห์ประเภทสุนัตกันอย่างมากมาย
ครับ
เช่นการละหมาดสุนัต แล้วก็มาร่วมกันอ่านอัลกุรอาน ร่วมกันซิกรุลลอฮ์ ขอดุอาร่วมกันแล้วก็ยังจะมีการเลี้ยงอาหารกันด้วย การที่พี่น้องมุสลิมเรา มาประกอบอิบาดะห์กันในค่ำคืนของนิสฟูซาบาน อยากจะให้อาจารย์ ได้ให้ ความหมาย หรือได้อธิบายว่าในค่ำคืนของนิสฟูซาบาน มันมีความสำคัญอย่างไรพี่น้องมุสลิมเราถึงได้มาทำอิบาดะห์ภาคสุนัตกันมากมายครับอาจารย์ครับ
เอ่อ ครับท่านพี่น้องครับ เดือนชะบานเนี่ยเป็นเดือน ที่มีมาก่อนเดือนรอมฎอน
ครับ
นะครับซึ่งถือว่าเป็น บริบท หรือเป็นการอารัมภบท ในเรื่องของการถือศีลอดศีลงดก่อนเดือนรอมฎอน ความจริงแล้วเดือนชะบานนั้นมีความสำคัญทั้งเดือนเลย จะเห็นได้นะครับจากการที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้ทำการถือศีลอด มากกว่าในเดือนใดๆทั้งสิ้นเลย
นอกจากรอมฎอน
รอมฎอน
ครับ
ซึ่งมีรายงานจากหะดีษที่ซอฮีฮ์ บันทึกรายงานโดยท่าน บุคอรีและมุสลิมจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัดนางได้กล่าวไว้ว่าลัมยะกูนินนบียุ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมุชะรอน อักษรมินชะบาน ฟะอินนะฮูกานะยะซูมุชะบานะกุลละฮู ซึ่งมีความหมายว่าท่านหญิงอาอิชะห์กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่เคยถือศีลอดในเดือนใดมากกว่าเดือนชะบาน เพราะแท้จริง ท่านนบีนั้นจะถือศีลอดในเดือนชะบาน ทั้งเดือนเลย วะกานะ ยะกูลูและท่านนบีเคยพูดว่า คุซูมินัลอามัลิมาตุตีกูน ท่านทั้งหลายจงนำเอาการปฏิบัติมาใช้เท่าที่สามารถจะทำได้ เพราะฉะนั้นจากหะดีษดังกล่าวชี้เห็นว่าการถือศีลอดในช่วงของเดือนชะบานเนี่ยเป็นสุนนะห์ที่นบีกระทำมาก
ครับ
ทีนี้เมื่อมาพูดถึง เอ่อเรื่องของ กลางเดือนชะบานหรือค่ำคืนนิสฟูชะบานเนี่ย
ครับ
นะครับ มีการโจมตีกันมากบอกว่าไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย ภายในเดือนดังกล่าว
ครับ
เป็นเดือนเหมือนกับเอ่อเป็นคืนที่เหมือนกับคืนทั่วๆไป ทีนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คืนนิสฟูชะบานเนี่ย สมมติว่าถ้าเป็น วันพรุ่งนี้เป็นวันที่สิบห้าของชะบานหมายถึงกลางคืนนั้น
ครับ
คืนนั้นแหละให้
สิบสี่ค่ำลง
สิบสี่ค่ำลงก็คือให้ถือว่าเป็นคืนนิสฟูชะบาน
ครับ
ทีนี้เราจะรู้ได้ก็ด้วยกับการดูจันทร์เสี้ยว
ครับเราก็ต้องรู้ว่าวันที่หนึ่งซาบาน
คือวันอะไร
คือวันอะไร
นะครับโดยการดูเดือนในช่วงเดือนรอญับนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ ในกรณีดังกล่าวนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า จริงไหมดังที่มีคนเขาทำการโจมตีว่า คืนนิสฟูชะบานไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยการกระทำการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขอพรขอดุอาอะไรต่างๆเป็นบิดอะห์
ครับ
เราก็ต้องมาดูว่ามีหะดีษบ้างไหมที่พูดถึงความประเสริฐของค่ำคืนนิสฟูชะบาน
ครับ
นะครับ จากหลักฐานดังกล่าวเนี่ยทำให้เราต้องไปดูหลักฐานจากหะดีษที่ซอฮีฮ์นั่นก็คือในซอฮีฮ์ของท่านอิบนุฮิบบาน ซึ่งท่านได้กล่าวว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์รวมทั้งรายงานของท่านอิหม่ามบัยฮะกี จากท่านมุอาซบินญะบัลได้รายงานมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่า ยัตตอลิอุลลอฮุอิลาคัลกิฮิฟีไลละตินนิสฟิมินชะบาน ฟะยัฆฟิรุลิญะมีอิคัลกิอิลลาลิมุชริกินเอามุชาฮินิน ซึ่งมีความหมายว่า อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงมองมายัง มนุษย์ทั้งหลาย ในค่ำคืนนิสฟูชะบาน นั่นก็คือ กลางคืนของกลางเดือนนิสฟูชะบาน และพระองค์อัลลอฮฺจะทรงให้อภัยโทษแก่มนุษย์ทั้งหลาย นะครับหรือสิ่งถูกสร้างทั้งหลายยกเว้นผู้ที่ตั้งภาคี หรือผู้ที่ ได้มี ความบาดหมางซึ่งกันแล้วกันแล้วไม่ยอมให้อภัยกันนะครับอันนี้คือหะดีษที่ซอฮีฮ์แสดงให้เห็นว่า ในคืนนิสฟูชะบานเนี่ยอัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้แก่ สิ่งถูกสร้างของพระองค์โดยเฉพาะมนุษย์นะครับ
ครับ
มาดูอีกหะดีษหนึ่งนะครับ ท่าน อับดุลลอฮ์บินอัมรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่า อันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงดำรัสไว้ว่ายัตตอลิอุลลอฮุอัซซะวะญัลอิลาคัลกิฮิไลละตันนิสฟิมินชะบานะฟะยัฆฟิรุลิอิบาดิฮิอิลลาลิอิสนัย มุชาฮินินเอากอติลินัฟซิน ซึ่งมีความหมายว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย พระองค์ ได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงมองมายัง บ่าวของพระองค์ในค่ำคืนนิสฟูชะบาน แล้วพระองค์อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้แก่ปวงบ่าวทั้งหลายนอกจากสองคน คือผู้ที่บาดหมางต่อกันและกันและ ฆาตกรที่ฆ่าชีวิตหนึ่ง นะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงห้ามนั่นเองตรงนี้เราได้ความจากสองหะดีษข้างต้นว่า คนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่อภัยให้นั้นก็คือคนที่ตั้งภาคีคนที่บาดหมางและก็คนที่เป็นฆาตกร
หมายถึงคนที่อัลลอฮ์จะไม่ให้อภัย
ไม่ให้อภัยให้แสดงว่าคืนนิสฟูชะบานเป็นไลละตุลมัฆฟิเราะห์แปลว่าคืนแห่งการให้อภัย
ครับ ครับ
ก็มาดูอีกหะดีษหนึ่งซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์อีกเหมือนกัน นะครับ หะดีษเมื่อสักครู่นี้นั้นนะครับ ท่านรายงานโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลท่านเชคชูอีบอัลอัรนะอูดได้กล่าวไว้ว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ ท่านอุสมานบิน อบีซะอัดเนี่ยนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงดำรัสเอาไว้ว่าอิซากานะไลลาตุนนิสฟิมินชะบานนาดามุนาดิน เมื่อได้ถึงค่ำคืนแห่งนิสฟูชะบาน ก็ได้มีผู้เรียกร้องได้เรียกร้องว่า ฮัลมินมุสตัฆฟิริน มีใครบ้างไหมที่ขอลุกโทษ
ครับ
ฟะอัลฟิรุละฮู ดังนั้นข้าคืออัลลอฮ์จะให้อภัยโทษแก่เขา ฮัลมินซาอีเลน มีผู้ที่ขอบ้างไหม ฟะอุอตีฮิเพราะข้าจะให้แก่เขา ฟะลายัสอะลุอะฮัดุนชัยอันดังนั้นจะไม่มีคนหนึ่งคนใดที่ขอสิ่งหนึ่งสิ่งใด อิลลาเว้นไว้แต่อุอตีฮิข้าจะให้แก่เขา อิลลาซานียะตุนบิฟัรจิฮายกเว้นหญิงที่ ผิดประเวณีหรือทำซินา เอามุชริกนหรือ ผู้ที่ตั้งภาคี ตรงนี้จากหะดีษที่ซอฮีฮ์นี้เราจึงได้ความว่าเมื่อถึง คืนนิฟูชะบานเนี่ย อัลเลาะห์ตะอาลา นะครับจะให้มีอันดริกัตเรียก ถามว่ามีใครบ้างไหมที่ขอลุกโทษ
ครับ
แสดงว่าเรียกร้องให้มีการขอลุกโทษต่ออัลเลาะห์ และ มีใครบ้างไหมที่ขอต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดและอัลเลาะห์ตะอาลาจะทรงให้อภัยเอ่อทรงให้กับสิ่งนั้นแสดงว่าเป็นคืนที่มีความประเสริฐทีเดียว
ครับ
นะครับในการที่เราจะทำการขอพรขอดุอา
อืม
ซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอิหม่ามบัยฮะกีนะครับ
ครับ
ซึ่งในหะดีษดังกล่าวนี้นะครับแม้กระทั่ง นาซิรุดดีนอัลบานีซึ่งเป็น อุลามะในกลุ่มวะฮบีที่ให้การยอมรับก็ยังตัดสินเอาไว้ในซิลซิละอัสซอฮียะห์ของท่านว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์
ครับ
นะครับแล้วก็ ในหนังสือ ซอฮีฮ์อิบนีเอ่ออิบนีมาญะห์นะครับ ท่านอัลบานียก็กล่าวไว้เหมือนกัน ด้วยเหตุนี้เองท่านอัลบานียจึงได้กล่าวเอาไว้อย่างนี้ว่า นะครับกล่าวไว้ว่าสิ่งที่ท่านอัลกอซิมีได้ถ่ายทอดคำพูดไว้ในหนังสืออัลอิสลาห์อัลมาซาญิดหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยจากนักวิพากษ์วิจารณ์หะดีษ ที่ว่าไม่มีหะดีษใดซอฮีฮ์เกี่ยวกับเรื่องของคืนนิฟูชะบานนั้น อิบนีท่านอัลบานีบอกว่าไม่ควรนำมาเป็นบรรทัดฐาน และถ้าหากมีคนใดจากพวกเขาได้กล่าวตัดสินเช่นนี้ถือว่าเป็นการตัดสินแบบรีบด่วนนะครับและไม่ทุ่มเทความพยายามในการตรวจสอบสายรายงานต่างๆตามแนวทางที่อยู่ตรงหน้าท่านนั่นก็หมายความว่าท่านอัลบาเนียเนี่ยได้ ยอมรับว่าคืนนิสฟูชะบานมีความประเสริฐนั่นเองนะครับมีความประเสริฐ ทีนี้เมื่อเราไปดูถึงหะดีษอื่นๆนะครับซึ่งมีสายรายงานที่ฮัสซันนะครับ รายงานโดยท่านดารกุตนีท่านอิบนุชาเฮนท่านอิบนุมาญะห์ จากท่านไซนาอาลีรอฎิกัรมัลลอฮุวะจฮะได้กล่าวไว้ว่ากอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซากานัตไลละตุอันนิสฟิมินชะบาน เมื่อถึงคืนนิสฟุชะบานนบีบอกว่าฟะกูมูไลละฮาดังนั้นท่านทั้งหลายจง ยืนละหมาดในคืนนิสฟุชะบาน
ครับ
นะครับ
เป็นการละหมาดสุนัต
วะซุ สุนัต
ครับผม
ละหมาดสุนัตนะครับ
ครับ
อ่า วะกุวะซูมูและท่านทั้งหลายจงถือศีลอดนะฮารอฮาในตอนกลางวันของคืนนิสฟุชะบานนะครับฟะอินนัลลอฮะตะอาลา ยันซิลุฟีฮาอิลาซะมาอิดดุนยาเพราะแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้น จะทรง ลงมาในค่ำคืนนิสฟุชะบานสู่ฟ้าชั้นต่ำสุดนั่นก็หมายความว่า พระองค์จะทรงหลั่งเนียมัตให้ความโปรดปรานในค่ำคืนนั้นนะครับและจะทรงให้อภัยตามที่มีสายรายงานหะดีษอื่นๆมาประกอบฟะยะกูลู แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ทรงกล่าวว่า อะลามินมุสตัฆฟิริน มีโปรดทราบมีใครบ้างไหมที่ได้ขอลุกโทษแสดงว่าเรียกร้องให้มีการขออภัยโทษกันฟะอัลฟิรุละ เพราะข้าจะให้อภัยโทษแก่เขาอะลามินมุสตัรซิเกนแล้วมีใครบ้างไหมที่จะขอริสกี
ครับ
แสดงว่าเรียกร้องให้มีการขอริสกีในค่ำคืนนิฟูชาบานฟะอัรซุกุฮุเพราะข้าจะให้แก่เขา อะลามินมุบตะลาแล้วมีใครบ้างไหมที่ เจ็บป่วยเจอบะลอ ฟะอูอาฟีฮีเพราะข้าจะทำให้เขาหายป่วยอาลากะดามีใครบ้างไหมอย่างนั้นอย่างนี้อาลากะดา